นี่มีด SAEKODIVE นะครับวัสดุก็จะเป็น 420J2 นะก็ใช้งานทั่วๆไปก็ stainless steel เกรดประมาณที่อยู่มีดครัวคุณอะ เนี่ยเป็นมีดพับแบบเนี้ยนะครับใช้งานได้ง่ายราคาไม่แรงที่ราคาไม่แรงอะไรก็ประกับก็จะเป็นพลาสติกเทอร์โมพลาสติกชนิดนึงไม่ได้เก็บงานเก็บอะไรมากอ่ะใบมีดก็ stainless steel ง่ายๆโง่ๆอ่ะ อย่างเงี้ยแล้วแบรนด์เนมก็ไม่ได้แข็งแรงแต่ใช้งานได้จริง เนี่ยนี่คือมีดโรงงานอย่างแท้จริงครับผลิตและปั๊มออกมาได้เลยในแบรนด์ของ SAEKODIVE เป็นโรงงาน OEM ที่บริษัท SAEKODIVE เขาไปจ้างทำขนาดคลิปจะเป็นพลาสติกโมนเลยราคามันไม่แพงไงเขาใช้กิจกรรมใต้น้ำไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์แค่ตัดสายอวนตัดนั่นตัดนี่แล้วปกติไอ้มีดดำน้ำเนี่ย setup คมอ่ะเขาจะไม่ได้ตั้งมาให้แบบคมหวือหวามากนะเนื่องจากการใช้งานใต้ทะเลเขาไม่ต้องการแบบคมแบบฟาดฟาดฟาดขนาดนั้นไม่ใช่เอาไว้หั่นเชือกอวนเอาไว้แงะแซะ เขาก็เลยไม่จำเป็นนะครับนี่คือเป็นเหตุผลว่า เอ๊ะทำไมซื้อมีดดำน้ำแล้วมันไม่ค่อยคมเลยก็เขา set up มาแบบนั้นแต่ถ้าคุณอยากจะทำให้มันคมก็ทำได้ คุณก็แค่ไปแต่งคมเพิ่มคมมันก็จะตัดกระดาษอย่างที่คุณต้องการได้แล้วทีนี้ผมเริ่มเชื่อมโยงเข้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ